สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดแดกนะครับแถวไหนวะเนี่ย
ไม่รู้
แล้วนี่ใครเนี่ยแม่ค้าเหรอ
ขายเกลือนะคะ
ขายเกลือ
ขายเกลือ จำนั้นเลยชื่ออะไรนะครับ
โบค่ะ
โบนะครับ
สุดา
สุการนะครับ3คนนี้เป็นดีเจของทอล์กทอล์กนะครับสังกัดแอนตี้ฮีโร่นะครับ
สวัสดีค่ะ
แต่วันนี้ก็ พามาแดกน้องๆเขาอยากแดกกันก็เลยพามาแดกก่อนเลยเกลือมีกี่ประเภท
มีเกลือดำ
หันหน้าหันหน้า
เกลือดำมันเป็นยังไงเกลือดำ
มีเกลือดำแล้วก็เกลือกลางเกลือขาว แล้วก็เกลือป่นเกลือสินเธา
เกลือดำนี่คือเป็นเกลือ
เอาไปใส่ต้นไม้ต้นมะพร้าวต้นตาลต้นยาง
เกลือได้เหรอไปใส่ต้นไม้ได้
ต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวค่ะ
แต่กินไม่ได้
เอาไปส่วนมากเขาจะไม่กินกัน
นี่นะครับเกลือทะเลนะครับซีซอนี่
เกลือตัวผู้ค่ะ
ทำไมตัวผู้ตัวมีตัวผู้ตัวเมียด้วยเหรอ
ค่ะ
เฮ้ย
ส่วนมากเขาจะมาถามไปหม้อยา
โมยา
กิโลละ300แล้วอย่างนี้
อันนี้ของแพง
อันเนี้ยถุงละ80 บาทถ้า
80 บาทนี่กิโล
30 โลค่ะ
โอ้
ถ้า30 โลมัน150
กิโล300นี่ก็แสดงว่ามันเป็นเกลือดี
ใช่
กูทิ้งเลยอันนี้ แดกดีแดกเกลือดีแดกให้ดูก่อนนะครับลองดูนะครับเกลือที่นี่เค็มไหม
แล้วก็มีดอก
เป็นไงบ้าง
ไม่เค็มนะ
เอาน้ำกรอกเขามีปลานะปลาข้างหลัง
ไม่เค็มไม่เค็ม
แล้วก็มีดอกเกลือค่ะ
ไม่
ดูหน้าก่อนดูหน้าว่าจริงไหม
ไม่เค็มไม่เค็มไม่
แล้วเมื่อไหร่พี่จะเคี้ยวทีอ่ะ
มันกินไม่ได้มันก็อม
เหรอ
เกลือ
ขอเล็กๆขอเล็กๆแล้วกัน
ปาก
ว่าพูดเล่นเนี่ยอันนี้มันล้างไหมยังคะ
ยัง
ค่ะนี่เกลือ
พอแล้ว
ล้างค่ะ
กินได้ไหมคะ
กินได้ค่ะกินได้
กินได้เลยค่ะไหนๆก็ได้ไหนแล้ว
กินไม่ได้แล้วไงกูอยากไปแล้วเนี่ย ปากเป็นปากเลย
กินได้ค่ะ
หนึ่งสองสาม
เร็ว มาเห็นไหม ไม่เค็ม เห็นไหม เห็นเปล่า เนี่ยเกลือโล300อ่ะที่ไหนมีขายอ่ะ หน้าคงอยากก็เยอะ มันก็คุ้ม มา
กลืนด้วย คือว่ากินต้องกลืนอันนี้อม แห้งมันแห้ง300
ตัวผู้ละอ่ะตัวเมียหน่อย
300ทำอย่างนี้ได้ยังไงไตวาย
นี่นะครับเกลือตัวผู้นะครับ
ใช่ค่ะส่วนมากเขาจะทำยาฝาดคอเด็กอย่างเงี้ยเวลาตาเจ็บตาแดงก็ตัวเนี้ย
นี่ไง
ไปล้าง pH ก็ผสมกับน้ำกรดแล้วก็
ค่ะ
นี่
ล้างเท้า
ผม
อ๋อแสดงว่าน้ำเกลือที่ล้างแผลพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็น มีสรรพคุณฆ่าเชื้อโรคได้
ใช่มันฆ่าเชื้อโรคได้เพราะนั้นเนี่ยพวกปากเหม็นทั้งหลายเนี่ย
ไม่เหม็น
กินได้เยอะเอาไม่เหม็นนะ
งั้นก็เอาขึ้นรถ
ไหนลองหน่อยสิ
อมแทนฮอน
ผ่านพี่สาวไปก่อน
นี่ก็เป็นพี่น้องกันนะครับสามสาวนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่มีแฟน
ก็เดี๋ยวเราไปหาอะไรแดกต่อกันดีกว่าครับที่มีน้องโบเขาบอกว่าเราต้องมาทานกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลย
ไม่ใช่นะคะมันไม่ใช่คอนเซ็ปต์ใช่ไหมดูผิด
มันต้องแดกค่ะพูดสิพูดสิ
แต่ค่ะ
บรรยากาศริมน้ำ กับร้าน ข้าวแกงอะไรวะวัดเจดอ่ะอ๋อนั่นมันรถช่อง เดี๋ยวเราจะแดกกันนะครับมื้อเช้านะครับมื้อแรกของวันนี้นะครับ
ไม่มีช้อนค่ะไม่มีช้อน
อ๋อไม่ช้อนก็มือเลยครับเคยกินไหมมือ
แล้วเกลือเมื่อกี้ไปไหน
เราต้องกินมือ
เอาเกลือด้วย
ข้าวคลุกเกลือ
เกลือ
ใครเคยกินปลาทูมั่งตอนเด็ก
เคยสิคะ
เคยสิ
ๆเคยกินปลาทูคลุกข้าวไหม
เคย
เคย
แล้วคลุกข้าวเนี่ยใช้อะไร
ค่ะ ใช้มือ
มือ
ใช้มือค่ะ
ใช้ช้อน
แล้วพี่เคยกิน ต้มเลือดหมูใช้มือไหม
พอได้นี่ทำไมอ่ะ ยากตรงไหนอ่ะ
พี่เดี๋ยว
ไม่ได้อันนั้นมันใช้ปาก
ใช้มือ
อ้าว
อย่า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 
ช้อน
นี่นะครับ จริงๆอะปลาทูเนี่ยจริงๆปลาทูมันเป็นอาหารคู่คนไทยมานานแล้ว
เอาป้อนน้องสาวหน่อยเนอะ
สมัยเด็กๆเนี่ยสมัยเด็กรู้ไหมพี่อ่ะ กินปลาทูนะกับน้ำปลาแทบจะทุกมื้อ
เหรอ
แล้วก็ต้องขยำขยำ
แต่มันอร่อยนะ
อร่อยใช่
ขยำไม่ต้องขยำเงี้ยยายพี่เลี้ยงพี่มาเนี่ยยายท่านเสียไปแล้วเขาก็จะขยำให้แล้วก็ผสมน้ำปลา
อร่อยนะคะ
แต่จริงๆก็เป็นปลาทูทอดอะไรเงี้ยก็แดกเลย
เอาป้อนน้องด้วย
อร่อยอร่อยจริง
เดี๋ยวจะไปเอาช้อนแป๊บนึงนะ
อื
เอาช้อน
ม
เป็นไงเมื่อกี้เกลือเพิ่ง
อร่อยอร่อยอร่อยจริงๆ
เกลือกับมือไปด้วย อร่อยจริงนะครับ
อร่อยอร่อย
น้ำไปจานไปก่อน
มันเป็นเขาเรียกผมว่ามันเป็นกิจกรรมการร่วมโต๊ะอย่างหนึ่งนะการกินข้าวกับมือเนี่ยพวกคนอินเดียเนี่ยเขายังใช้มือกันอยู่นะเพราะผมเคยไป
แล้วก็เอามือจับกับข้าวให้คนอื่นก็ดูน่ารักอีกแบบ
ก็แดกแดกได้ก็แดกไปดิมันจะยากตรงไหนวะก็แค่แดก
น่ารักน่ารักไง
เอาช้อนไหมคะ
อร่อย เอาก็ได้ทำ
มุ้งมิ้ง
ตัวตักแกงไม่ได้
อ๋อ
เดี๋ยวหนูตักให้ก็ได้
ป้อนแมวด้วยค่ะป้อนแมว
ทำไม ที่ไม่ชอบเลี้ยงสัตว์มันบาปกรรม
ทำไมอ่ะ
อ้าวสัตว์มันบาปนะรู้ป่ะ การเลี้ยงสัตว์มันบาปอย่างหนึ่งนะเพราะว่าอะไรไหม
เราเลี้ยงเด็ก เลี้ยงโค
เฮ้ยเฮีย
แมว
มาใกล้กูทำไมวะ
แมวตัวกระเปียกจะร้องชัด
เราเลี้ยงโคเหรอพี่บาปไหม
ชอบมาคอเคลียร์ไม่บาปครับ
โคโยตี้นะ
อ๋อเหรอ อย่าไปเลี้ยงอะไรสัตว์พวกนี้ไม่ดีหรอก
เนาะ
เลี้ยงไปเนี่ย คือหมาแมวนะมันเป็นเพื่อนของมนุษย์ก็จริงนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่ว่าบางทีเราเลี้ยงเขาเนี่ย มันจะเป็นบาปยังไงก็คือ เราไม่มีเวลาดูแลใจใส่เขาเอาชีวิตเข้ามาผูกพันกับเราเนี่ย
มันไม่ดี
หนึ่ง เราดูแลเขาดีพอหรือยัง
อืม
พอดูแลไม่ดีแม่งก็ไปปล่อยวัดมั่งเป็นภาระสังคมมั่งถ้าหนักเข้าไปทางอีสานนี่จับไปแดกกันเลย
อยู่ข้างหลัง แป๊บเดียวมาละอยู่ข้างหลัง
นี่เราเข้าแบบสู่ธรรมะแล้ว
ไม่ใช่สุธรรมะไม่เกี่ยวนี่มันเป็นแค่สาระนะ ใครจะฟังก็ฟังไม่ฟังก็ช่างแม่มันไม่เป็นไรพี่ แค่บอกเฉยๆว่าการที่เราจะเอาชีวิตสักชีวิตหนึ่งมาผูกพันเนี่ย
อุ้ย
พัน
เราต้องดูแลเขาให้ดีถ้าเราดูแลไม่อย่าลืมนะ
เรารักสัตว์
สัตว์พวกนี้เขาไม่สามารถที่จะเรียกร้องได้ว่าวันนี้เขาอยากแดกข้าวกะเพรา เขาอยากแดกต้มยำกุ้ง มันต้องอยู่ที่เราเราให้อะไรกินแม่งส่วนใหญ่
ดีนะเป็นคนไม่ชอบเลี้ยงสัตว์
มันก็อาหารเม็ด เคยกินอาหารเม็ดไหมคะ อ๋อเหรอเคยด้วยเหรอคะ
เมื่อกี้กินบนรถเมื่อกี้เคยกินแต่กินไป 2 เม็ด
อ๋อเหรออ๋อ เหรอนั่นอะไรคะ
ฮองไงคะ
อะไรนะ
ฮอน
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 ฮอนอ๋อ
น่ารัก
หนูอยากป้อนพี่เสกบ้าง
ชอบ
มาได้มาอ่ะมอมฮะมอมถนัดแดกนะคะ
จังเลยอ่ะ
นี่แหละเก่ง
มาให้มือให้มือ
ใช้มือคอนเซ็ปต์
มา เลย
นี่กันสองคนนะ
ยาวก้างให้ยาวก้าง
ก้าง มีก้างไหม
เอาแม่เอาก้างออก
บี้บี้
ก้างก้าง
เคยกินไหมถามจริงเคยกินไหมเคยกิน ทันไหม เคย
ป้อนด้วยป้อนด้วย
ตอนเด็กๆอ่ะใช้มือกินอ่ะทันไหมเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยมันจะ
ทาน
ทันตอนนี้ก็ยังใช้
มีช้อน
เดี๋ยวก่อน
เลย
ใช่ไหม
ทานก่อน กินก่อน
สาวป้อนให้ด้วย
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก อร่อยมากเลยอ่ะ